ปามาบุญข้างปาสอดมานุนสุขบ้านมันเป็นห้องกินคนล้นโต๊ะดงมันมาปนปากหอกปูนแข้งนะปา
อัลละวะอัลละวะ
มาบุญข้าปาสอดปาใส่เจ้ายอดคนนักงาม
แง่แล้วงามแต่ว่าให้แม่มันสุยเจ้าบ่ได้กะ
ก็อีป้ออย่าว่างามหมดอีกอ่ะ
งามอยู่เอง
เออ และก้นมามีบุญตึงบ่ได้มาปาบ่มีงานทูลและก็ตึงบ่ได้มาอันนะนับว่าเป็นบุญเก่าปางหลังที่ได้งานตานธรรมจำปาสีต้นนะเฮากับเฮาก็เหมือนเต่ากับหำก้นมาตายจากกันนะจัดหน้าก็บะป
โอ้โอ้แหมกระโทงแหมเนื้อนี้นะ
น จีม เล็ดน้อง
และก่อนมาตายจากกันนะชาติหน้ากับโปนจ้างซอสองคนละได้มาโดนใส่กันซกล้ำกินบะได้ไม่ล้ำกินบะลำได้จ้างซองามละมาตัวจ้างปีปิดยาละตรงมาตั้งเมื่อตะวาปิดยาละนามาตั้งเมื่อตะกี้แกะก้อนไก่ใส่กันที่ที่จ้างซอเฮาจะตีตางน้อยฮะ
โอ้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 ปตีอย่างประเดี๋ยวนี้
ก็ตีรายการเนี่ยประวัติท่านพ่อครูเขาเนี่ยเนาะ
โอ้ก็นึกว่าตีอะไรอย่างนี้วะ
ขอบคุณแม่ทับทิมโทรไปติดต่อเอาจ้างซอหล่อหล่อมานั่งกลางทางจ้างซอแม่ยิงแต่บะปองามเจ้ากินข้าวลำพันนี้มันเลยตุย เพราะว่ามันกินข้าวลำปิ๊กมาซอกลางทางพ่อขี้ปุ่มปอยยุย
เอาโอ้จ้ามาเตอร์ แหมหน่อยมันมดหน้าฝนมันก็หนาวแล้วมันอุ่นดี
โอ้เน่เนาะ
ละงามก็จังตึกละบอกงามก็จังตึกละก็ได้อิงเติกมึกละบอกงามก็จังยังสุกลำกินบ่ได้ไม่ลำละกินบ่ลำจะงามก็จังละบอกงามละก็จัง
อัลละวะอัลละวะ เอ็นแล้ว แต่อี
ละชำชางคำไม่ปันแข งามมานักเจเปิ้นเอาเนงปล่อยข้างละจะงามละก็จังบอกงามละก็จังบอกรักสิ้นฟังละขอคือมานามีรู้
โอ้ ไอ้นี่หันหูไม่ไหนตึงมาได้เนาะมือเข้าซุกเนาะ
น่สวยขยี้ใจสาวแม่ข้างนางไม้ให้โลกตี
อัลละวะ
นส่งละกะใส่ขันขันมาสวยเหลือเกินอย่าใกล้ชิด
อัใกล้ชิ
แม่นเจ้า
ด
สิมีลูกติดก็บ่ได้พีดก็บุญได้ได้ สัวสูงงงเงียวเมยงารังงานสร้างคักนักอีหลี
เอ้ย อัลละวะเฮ้อ
สนองวาสนาของไอ้แน่นาได้ไหมพันนี้
อภันนี
สิมีบุญละบ่นอสดีสิได้บายสีสู่ขวัญรับนาง
แง่แต่อ๋อเป็นเพลงเป็นเพลงม่วนขนาดเฮ้ย
จีม อันแหละน้อง
น้อยอกมองใจตึงบ่มีในเต้า กว่าไอ้มาจุเจ้าซบเศร้าเงาหงอยกว่าไอ้ชัยวัดจุอยากจุมาน้อยขึ้นดอยหลอกคือรอคอยและตัวไปจดเมียใหม่เปิ้นโอกะเฮาก่อนโอเฮาก่อนบะเจกาบะกองคนใหม่เข้ามาเปิ้นก็เอาเมียใหม่ เปิ้นบ่ฮู้ว่าน้องเกิดอย่างใดน้อยอกมองใจแต่นะ
โอ้บ่ต้องน้อยใจอย่างสักอย่างอ้ายนี่มาเคยจูไปสักกำเถอะ
สาบานก็อ้อ
สาบานเลยก็ได้จูน้องพันนีเขาจ้างปีลุดตอง
โอ้ เอาตดไปแปดเขาเนี่ยหยอง
มาเป็นอย่างหมู่เดียวกันได้อยู่ <laughs>
มูเดียวกันเนาะ มาปะจ้างซอรูปหล่อนักมาไอ้ชัยวันละตัวยังมาหล่อเหล่า วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดโอ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาเบาอยากกะสิระเบียดกายกะแส
ชะ
อยากลักกะสิอเบียดกายกะแสแล้ววางมือแม่ไว้ตรงหัวเหนาเออหัวเข่า
อุ้ย
อยากกระซิบเบาๆขยับขยับมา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 เข้ามาใกล้ใกล้ก่อนชัยวัดเป็นผู้เพิงพระมนน้องพันนีจะรับรองเป็นเกสรดอกไม้
เอ็นเลยดอกยำหอมหอมว่ะ
โอ้ดอกคำพูจู
ว่าต้องให้หอมดี
<laughs> อัลละนอ
ตัวไอ้ไงตึงบาจูบาหลอกละบากูนะเขานอกกะตึงบาปอเขาผิว
ชาชา
ตัวพี่น้อยบาจุนะปาสิวเจ้าบ้านนะแม่แต่งในมาตายงานน้ำคอนไอ้นะว่าแล้วมันก็แล้วตึงใจ ตัวพ่อใจมันบัดใจกันละอ่อน
อัลละวะอัลละวะ
ตึงนะบาจุพันเนียนาดน้องนะพี่เขาโอ้จริงเอาว่าจริง
เอาแต่
เอาว่าเอาว่าเอานะเอาแน่อืม
เอาแน่เอาแน่เฮ้
นะเอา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 แน่ลูกฮักนางอีเมก็จะไปรอดไปไหน
ชาชา
ละมันมาก็เต็มใจนะป้อใจแม่จะชวนกะอีไนกะเข้าไปกะล้มห้องแม่จะห่มกะผ้าตัวเอาดังกลางกะมันกวงจะลู่ยุกนะเขาลวงอติมันสวดต้องกองว้า
โอ้ ยอยอยอไปย่าไปเลยเนอะ
ว ยอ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 ยางก่อน <laughs> เออแม่สอบ
อายพี่น้องบ้านเฮานะ ใจเย็นเย็นนะใจเย็นเย็นนะไว้ก่อนเฮาเป็นละอ่อนเฮาค่อยทอมตัวหลังสุกลำกินมาได้ไหมลำกินมาลำถ้าโสลุงลังอินทรามก็จะลาบเจ้าวกเข้ามาหารายการจะเป็นได้ห้ามแผ่วเจ้าเก่าเจ้าภาพเป็นบทบรรยายประวัติเจ้าอาวาสจะต้องสอบบรรยา
ครับ น่าโอ้มาละขอบคุณด้วยเนอร์รายการนะมาเฮ้อจ้างซอเรียบร้อย
ย เจ้า
ค่อยว่ากันไปนะครับ
เมื่อก่อนตีจะซอขอสูมาเหียก่อนมาจีตบหวนแล้ว มันอย่าเดือดร้อนกำลังเตื้อมันบัดเต้าเตื้อมันบัดตันกำโลกกำธรรมสูนกันมาอย่างอีผิดมารยาทผิดกำว่าจะเจ้าจะขอสู่มาไว้ล่วงหน้าก่อนแล้ว
เจ้าอีกะก้อยปูตางเข้าไปกันเนาะ
มันลวกมาเจ้า
เหงาแมลง
ไปว่าอ่าน
บ้านเรือมีเสือมันก่อนยังมีโกงอ่ะ
กับมันมามีบ้านห้องกันยังมีบ้านสัน
ก่อนว่ามีเงสีขาวมันยังมีเงสีดำ
ว่าเดือนกับตะวันนี่กันตึงบ่ได้
มีบัวควายนอนนะมีดอนนะควายส
ว่าโกยโกียปีปีละของมันมีแต่ท้า
ก่อนมามีงาบ้านเหนือมันต้องมีบ้านใต้
ย น้องก็มีของย่อย
หลังไอ้ก็มีละของเงา
ว้ายอะอย่างเงาน่ะ
แข่งเงาแขนก็เงา
อะอย่างเงาแหม
สายตาก็เงา
เออให้เท่าแล้วนี่ลุงนี่นะ ลุงแจ็คนี่มันเท่าไปแล้วนะ
อ๋อจะไปห้องลุงห้องลุงห้องหมาเห็นเนาะ
เออหมาเออ
หมาห้องหมดนะ
มาเล่นมาได้เรามาเท่าไผ่ว่าพ่อเท่า
เออ มีกลางว่าสังจะต้องมีงานนาแรง
ถ้ามีสีแดงเนี่ยต้องมีสีขาว
ก่อนว่ามีบะกูดมันต้องมีมะนาว
มีบ่าวมีสาวนี่กันตึงบะโป
มีบนปะควายงานอนนะมีดอนนะควายส
ก่อนชัยีวัดอายจี
โอ้
เออมาอย่างนี้นะ
ไอ้ ก็มาอย่างฉันอีมั้ง
มีพวกไว้กันนนมีดอนไว้กะสีก่อนชัยวัดอายจี
อืม
เออเดี๋ยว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 
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนครับไปไหนครับ
แม่ไปไหนแม่เขาไปไหนโอ้โหอย่าเก้าอี้ไปหมดดังใดน่ะประเดี๋ยวเนี่ยฮะ
อ๋อ เออเออเออก็จะย้ายมาโฮมนี่
อ๋ออ๋อ
เออ
ที่แม่ว่าขยับละเข้ามาอีกนิดนะชิดชิดเข้ามาอีกหน่อย
อ๋อก็นึกว่าจะลากกันแล้ววะ
ขยับละเข้ามาใกล้ใกล้รู้ไหมรู้ไหมแล้วว่าใครเขาคอยขยับละเข้าโหโดดโดดอันนั้น
เฮ้ย โอ้โหไปไปไปเบาเบาเบา
แม่เบาเบาโดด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 โด
โอ้ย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 กำเบรกด้วยกำเบรกด้วย
เนี่ยมันม่วนนะซอบะเดียวมันไม่ใช่เหมือนซอบะเก่านะอีแม่
โอ้ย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 
คนเฮาบนบะซอแล้วมีก็คนหนุ่มหมดนะ
แม่ก้อยนะรถไฟฟ้าซ้ำแหงนะประเดี๋ยวนี่นะ
มันปุ่งอย่าบอก
เออ
โอ้บางคนบางท่านก็ถามว่าจ้างซอน้อยมาก่อน
ครับ
วันนี้เอาจ้างซอน้อยมาตัวเอง
ทำไมฮะ
น้องหมากไหม
อารู้มาหรือยัง
ยังมามาไปโรงเรียนอยู่เจ้า
อ๋อ ครับ
สามโมงคุณยายอย่าไปฮับอ่าคุณยายอย่าไปฮับแล้วก็จะตีตัวลวดมาเพราะว่ามันเหมือนที่ไก่กับร้อยชัยวัฒน์
เอาประมาณสามโมงเนาะ ครับ เอานี่มาได้เนาะ
เจ้า
ยังแควนกะ
เดี๋ยวเบิร์ดจ้างซอน้อยมาแน่นอนเจ้าไผ่ข้าหันจ้างซอน้อย
อ๋อ